สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่นะคะ เราก็ให้น้องอั๋นยกนะคะ เดี๋ยว ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าจะได้ที่อย่าเอาสุกเกินนะคะ น่าได้ที่แล้วค่ะ ให้น้องอั๋นยกลงแล้วก็จะซ้อนถุงนะคะ อันนี้คือหน่อไม้อัดถุงของเรานะคะ เดี๋ยวมันก็จะเหลืองเองนะคะ ได้ไหมลูกเออไปวางก่อน นู่นนู่นเตียงนู่นเตียงนู่นตั้งเลย นั่นแหละเดี๋ยวก็เอาน้ำไปเอาน้ำในคู่สีชมพูมาลูก นู่นน้ำในคู่สีชมพู เดี๋ยวเอามาเทใส่นี่เดี๋ยวกลัวมันจะแห้ง เออนั่นแหละเอามาทำช่วยกันนะคะ นี่ก็เทลงเลยลูกเทลงอย่าเพิ่งเอาเยอะเด้อ เอาเทลงไปก่อนเทลงไปอีก โอเคพ่อขนาดนั้นละเดี๋ยวตั้งไว้เลยเดี๋ยวเราก็จะ มาทำการซ้อนนะคะซ้อนถุง ซ้อนถุงเอาไปปิดไว้ก่อนลูกเดี๋ยวเราเอาใส่ใหม่ นี่นะคะ ก็จะทำการซ้อนถุง ส่วนคุณพ่อก็งีบไปสักงีบหนึ่งนะคะตอนนี้ มาลูกมา มาซ้อนถุงช่วยคุณแม่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันได้ ใครจะรัดใครจะซ้อนนะบัดนี้เดี๋ยวแม่จะเดี๋ยวแม่จะบอกให้นะมา น้องอันไปนั่งฝั่งนู้นเลยก็ได้เดี๋ยวแม่จะนั่งข้างๆ อืม อ้าวแล้วก็มาใส่กันนะคะ ลุงหวายก็นั่ง ขยับเอาลุงหวายตอนที่มันร้อนนี่ยับแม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 ่ น้องอันทำแบบนี้เด้อเดี๋ยวแม่ก็จะรัดเอง อืม อ่ะจับถุงมาลูก นี่หน่อไม้ของเรามันร้อนๆอยู่แบบนี้เราก็จะเอามาก็ซ้อนเลยนะคะ ซ้อนแบบนี้เดี๋ยวก็ แล้วก็เอามาให้คุณแม่เลยนะ มันก็จะเข้าง่ายอยู่หรอกเราไม่ได้ทำแบบแน่นนี่นะคะเสร็จแล้วนี่ เออซ้อนมาเลยเดี๋ยวแม่จอจะรัด นี่นะคะวิธีทำ นี่แล้วก็จะรัดถุงไว้นะคะ ก็ใส่ตะกร้าดำไปเลย ก็ประมาณนี้แหละค่ะอันนี้คือหน่อไม้อัดถุงนะคะ ก็ต้องทำตอนที่มันร้อนนะคะถ้ามันเย็นแล้วไม่ได้เด้อ เดี๋ยวเอาลุมออกก่อน มันก็จะมีน้ำนะคะอยู่ด้านใน นี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ถือว่าเสร็จอันนี้ประมาณ ครึ่งกิโลนะคะอันนี้ สองถุงต่อโลนี่ขาดนะยาง โอ้ไม่ได้แล้วยางคือพลอยแท้
ทำไม
ร้อนมาลูก เอาวางลง นี่ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งถุงก็เอาไปวางใส่ตะกร้าเลย เออมาเอามาวางนี่ อืมนั่นแหละก็ใส่ช่วยกันไป ไปเอาอะไรลูก นี่นะคะ โอ้เพิ่นร้อน <laughs> น้องอันร้อน ก็มันร้อนมากเด้อ เราถึงให้ได้ช่วยกันน่ะ ก็ช่วยกันทำตั้งแต่ตอนที่ร้อนๆนะคะเราก็ทำการซ้อนถุงนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นน้ำใสๆออกมาแต่อย่าให้มันสุกเกินไป นี่นะคะได้อีกแล้ว แล้วก็วางแบบนี้ให้มันเย็นนะคะเดี๋ยวค่อยไปส่งพรุ่งนี้ หอมเนาะนึ่งก็หอม แต่ว่าง่ายกว่าต้มนะคะอันนี้คือสุกไว อันนี้ก็น่าจะใช้เวลาไปประมาณสักสี่ชุดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ทานนี้เสร็จก็จะ เอาใส่หม้อซิงไปเลย น้องอ่านได้กี่อันแล้วลูก ก็หัดทำ แล้วก็รีดลมออกไป เพราะว่าถุงมันจะพอง นี่นะคะก็รัดให้แน่น อันนี้ถ้าสมมติใครอยากจะเอาไปขายก็ขายได้เลยนะคะนี่เพราะว่าเราทำพอดี ถ้าโลนึงก็จะแน่นเกินไป โอ้สูงตกแล้วบอก เอาไปเลยลูกช่วยกัน ตัวนี้แหละเราก็ ช่วยกันทำอะไรพอมีรายได้แล้วก็ช่วยกันไป ถือว่าได้ช่วยพี่น้องคนบุญเราด้วย สามารถส่งได้นะคะอันนี้คือเก็บไว้ได้นานนะคะหน่อไม้อัดนะคะก็ไม่เหมือนหน่อไม้ต้มนะคะมันก็จะเก็บได้นานกว่าเดิมอันนี้ ตั้งไว้ใส่ตู้หรือว่าอยากจะใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะทุกคนนี่ อันนี้คือ ครึ่งกิโลนะคะสองถุงต่อโล คุณแม่ก็จะขายนะคะ อันนี้นะคะนี่ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี อันนี้นะ หนึ่งกิโลนะคะ พร้อมส่งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าหกถุงก็สามร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันแต่ว่า มีออเดอร์อยู่นะคะตอนนี้คือ เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็เหมาไปแล้วค่ะนะคะสิบกิโลแล้วก็จะส่งให้เลย ยังเหลืออยู่นะคะเหลืออีกยี่สิบโลที่ยังไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายก็จะอัดไปเรื่อยๆค่ะเก็บไว้นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะสนใจก็นี่แหละค่ะ คุณแม่ก็ซื้อมาจากคนบุญเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็เร่งใส่นะคะมันจะไม่เยอะ นึ่งได้ทีละเจ็ดกิโล น้องไอก็เอากว้างๆลูกก็ใส่เลยนี่
ตกแล้ว
ตกก็เอาอันใหม่ ก็เด็กเนาะเขาไม่ไม่เหมือนเราหรอกค่ะผู้ใหญ่ ก็ทำคล่องกว่านะคะ ก็วางก่อนลูก นี่ทำแบบนี้ก่อน
อันนั้นน้ำมันหลายมันหอนหรอ
นี่ก็หิ้วเอา อันไหนไม่ร้อนมันก็ไม่ได้แล้วต้องทำตอนที่มันร้อนร้อน ถ้ามันเย็นไปกลัวมันเสีย เอาลมมันออกไป แล้วก็แบบนี้ ถ้ามันนี้สามารถเอาตั้งไว้ในตู้หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ เอาไปก็เอาไปแกงเอาไปต้มเอาไปผัดเอาไปทำอะไรได้สารพัดเลยค่ะ แต่ว่ามันเก็บได้นานกว่าที่เราไปต้มแบบนั้นค่ะ แล้วก็ส่งเคอรี่ก็ได้นะคะแบบนี้ไม่ ไม่ต้องส่งห้องเย็นก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะส่งห้องเย็นก็แล้วแต่นะคะ สดๆเลย หน่อไม้สวยมาก โอ้ได้เยอะแล้วเนาะอันตั้งเลยลูกถ้ามันได้เยอะแล้วก็ นี่นะคะแล้วก็เรียบร้อยนะคะเอาถุงเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราก็ จะมาใส่อีกนะคะ
ที่ข้าวอยู่ที่บอกไปอัน
อยู่ที่ขันชามนี่นะพ่อเนาะ
ที่ข้าว
ติบข้าวนั่นเด้เดี๋ยวอัน ใส่ข้าวแล้วลูกเด้อ นี่นะคะเราก็จะทำแบบนี้ให้เต็มนะคะก็จะนึ่งได้ทีละเจ็ดกิโลนะคะ สิบสี่ถุง ก็น่าจะประมาณสัก สามสี่รอบนะคะก็จะเสร็จนะคะ แล้วก็เอาไปค้างเหมือนเดิม นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้คือที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำเป็นการซ้อนถุงนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวก็เย็นแล้วค่ะพรุ่งนี้นะคะน่าจะสวยงามเลยพอดีพอดีนะคะ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ